สวัสดีครับ วันนี้ YouTube Channel ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนำความรู้สาระดีๆมามอบให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคย ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆออกมาท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนานะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ เป็นวัดที่ชื่อดังนะครับ ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดอ่างทองนะครับ และที่นี่นะครับยังมีพระพุทธรูปปางสายญาตินะครับ หนึ่งในพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอ่างทองนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับก็คือวัดป่าโมกวรวิหารนะครับ วัดป่าโมกวรวิหารเป็นพระอารามหลวง ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าโมกอำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทองนะครับ วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ มีโอกาสได้มาถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับ วัดป่าโมกวรวิหารนะครับ ก็เลยมาถ่ายทำนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเผื่อเพื่อนๆนะครับ ที่ผ่านมาทางจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็จะได้ เข้ามากราบไหว้สักการะนะครับ พระพุทธไสยญาติภายในวัดป่าโมกวรวิหารแห่งนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาท่องเที่ยววัดป่าโมกวรวิหารให้ทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็คือลานจอดรถของวัดป่าโมกวรวิหารนะครับ นี่นะครับเมื่อเพื่อนๆกด จี พี เอส นำทางนะครับ ที่จะมาวัดป่าโมกวรวิหารนะครับ เพื่อนๆก็จะตรงเข้ามาบริเวณถนนนู้นนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวามานะครับ นี่ก็คือบริเวณด้านหน้าวัดป่าโมกวรวิหารนะครับ วัดป่าโมกวรวิหารนะครับ ก็จะติดกับบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ เพื่อนๆที่มาที่วัดนะครับ ก็สามารถจอดรถนะครับ ได้บริเวณนี้เลยครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเข้าไปจอดนะครับ ด้านในนี้ได้ตลอดทางเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินตรงเข้าไปภายในวัดป่าโมกวรวิหารนะครับ จะไปชมว่าด้านในวัดป่าโมกมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นทางเดินนะครับ เข้าไปกราบไหว้นะครับ องค์พระพุทธไสยญาตินะครับ ของวัดป่าโมกวรวิหารนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ จอดรถบริเวณลานจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เดินตรงเข้าไปนะครับ ทางวัดป่าโมกนะครับ ก็จะมีเป็นศาลานะครับ แล้วก็เป็นเส้นทางเดินยาวนะครับ ระหว่างทางนะครับ ก็จะมีเป็นร้านขายของนะครับ นี่นะครับจำหน่ายอาหารนะครับ เพื่อนๆก็แวะอุดหนุนได้ตลอดทางเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเดินตรงเข้าไปนะครับ แล้วเราจะเดินแวะท่องเที่ยวภายในวัดป่าโมกวรวิหารให้ทั่วเลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับเดินเข้ามาจากบริเวณด้านหน้านะครับนี่นะครับก็ผ่านเส้นทางเดินมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะมีเป็นร้านจำหน่ายสิ่งของนะครับขนมนะครับแล้วก็ของที่ระลึกต่างๆนะครับเพื่อนๆก็สังเกตบริเวณด้านซ้ายมือนะครับอันนี้ก็จะมีเป็น พระศิวลีนะครับ นี่นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะมีเป็นเรือสำเภาโบราณนะครับแล้วก็มีเจดีย์อยู่ทางด้านบนนะครับนี่นะครับก็เป็นเรือสำเภานะครับที่ค่อนข้างเก่าและโบราณมากแล้วนะครับส่วนบริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะเรียกว่าวิหารเขียนนะครับนี่นะครับก็จะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับเดินตรงเข้าไปนะครับแล้วก็จะแวะด้านซ้ายพาเพื่อนๆเข้าไปชมวิหารเก่าและโบราณนะครับของวัดป่าโมกวรวิหารนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็ เดินตรงเข้ามานะครับเป็นทางเดินนะครับที่เราจะเข้าไปกราบไหว้พระพุทธไสยาสน์นะครับแต่ว่าเราจะแวะเข้ามาด้านซ้ายก่อนนะครับอันนี้ก็ เป็นวิหาร ของวัดป่าโมกวรวิหารนะครับที่มีนามว่าวิหารเขียนนะครับด้านในนะครับก็จะมีศิลปะนะครับ การเขียนลวดลายที่ผนังนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ด้านในนะครับเป็นพระวิหารเก่าของทางวัดนะครับเดี๋ยวเราจะเดินตรงเข้าไปชมด้านในนะครับว่าด้านในจะมีพระพุทธรูปและ จิตรกรรมฝาผนังอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับเข้ามาภายในวิหารเขียนนะครับของวัดป่าโมกวรวิหารนะครับวิหารนี้นะครับเป็นวิหารโบราณนะครับสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ด้านในนะครับก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังนะครับเขียนลวดลายนะครับไม่ว่าจะเป็น บานประตูและบานหน้าต่างนะครับรวมถึงเสาและผนังต่างๆนะครับ นี่นะครับก็ยังมีการเขียนจิตรกรรมฝาผนังไว้นะครับแต่ก็ค่อนข้างจะลบเลือนไปตามกาลเวลานะครับด้านในนะครับฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่ตามแท่นต่างๆนะครับ นี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆเข้ามาชมนะครับ ภายในวิหารเขียนนะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นการเขียนสีนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีดาวนะครับ แล้วก็ลวดลายต่างๆนะครับ อยู่ภายในบริเวณด้านบนของหลังคานะครับ ของพระวิหารนะครับ นี่นะครับ เราเดินเข้ามาด้านในสุดนะครับ บริเวณตรงหน้าเลยนะครับ พระประธานนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารเขียนแห่งนี้นะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปสีทองนะครับ ปางป่าเลไลนะครับ นะครับ และเบื้องซ้ายและเบื้องขวานะครับ ก็ มีพระพุทธรูปปางสมาธินะครับ ประดิษฐานอยู่สององค์นะครับ นี่นะครับ ด้านบนนะครับ บริเวณผนังนะครับ อันนี้ก็เป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับ นี่นะครับ ก็ค่อนข้างเก่าแก่และโบราณมากเลยนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆที่มีความสนใจนะครับ ทางด้านจิตรกรรมฝาผนังและของเก่าของโบราณนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาศึกษาหาความรู้ได้นะครับ ภายในวิหารเขียนของวัดป่าโมกวรวิหารแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมจุดอื่นนะครับ ของวัดป่าโมกวรวิหารครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ พาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ภายในวิหารเขียนนะครับ ของวัดป่าโมกวรวิหารนะครับ เราก็เดินตรงออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตบริเวณด้านซ้ายมือนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่มีความสำคัญนะครับ ของวัดป่าโมกวรวิหารนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทสี่รอยนะครับนี่นะครับ เป็นพระพุทธบาทที่สร้างขึ้นเมื่อตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมภายในอาคารนี้นะครับ เราจะเข้าไปกราบไหว้รอยพระพุทธบาทสี่รอยของวัดป่าโมกวรวิหารกันครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็เดินเข้ามาภายในมณฑปนะครับ ที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทสี่รอยนะครับ ของวัดป่าโมกวรวิหารนะครับ นี่นะครับเมื่อเราเข้ามาภายในมณฑปนะครับ บริเวณกึ่งกลางนะครับ ก็จะเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีเป็นรอยพระพุทธบาทซ้อนกันนะครับ ถึงสี่ชั้นเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นรอยพระพุทธบาทที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ มีความเก่าแก่มากเลยนะครับแล้วก็บริเวณด้านในนะครับก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับโดยรอบเลยนะครับก็มีพระพุทธรูปค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนบริเวณผนังนะครับของมณฑปนะครับเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆที่มาท่องเที่ยวนะครับหรือมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดป่าโมกวรวิหารนะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับส่วนบริเวณผนังนะครับด้านนี้นะครับก็จะมีเป็นแผ่นศิลาจารึกนะครับบ่งบอกว่า วิหารแห่งนี้นะครับสร้างมาตั้งแต่สมัยใดนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆที่ต้องการทราบประวัตินะครับก็สามารถดูที่แผ่นจารึก แห่งนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับในมณฑปนะครับของพระพุทธบาทสี่รอยนะครับ นี่นะครับค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วก็มีความเก่าแก่นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปกราบไหว้นะครับ พระนอนนะครับที่ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารนะครับ เดี๋ยวเราออกจากที่นี่แล้วเราตรงเข้าไปกราบไหว้พระนอนกันเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็คือบริเวณด้านหน้าของพระวิหารหลวงนะครับที่ประดิษฐานพระพุทธไสยญาตินะครับหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าหลวงพ่อโตนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็เดินตรงเข้ามาบริเวณด้านในนะครับจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ให้เพื่อนๆทำบุญนะครับแล้วก็ นำดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ เดินเข้ามากราบไหว้นะครับพระพุทธรูปปางไสยญาติจำลององค์นี้นะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับเพื่อนๆสามารถจุดธูปเทียนนะครับกราบไหว้บริเวณนี้ได้เลยนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็เข้ามาภายในบริเวณวิหารหลวงนะครับ ที่ประดิษฐานพระพุทธไสยญาตินะครับหรือว่าหลวงพ่อโตนะครับ วัดป่าโมกวรวิหารนะครับ วิหารหลวงแห่งนี้นะครับก็มีขนาดค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็หลวงพ่อโตนะครับหรือพระพุทธไสยญาตินะครับที่ประดิษฐานอยู่ด้านในนะครับก็มีขนาดองค์ค่อนข้างใหญ่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็พาเพื่อนๆเข้ามากราบไหว้นะครับ พระพุทธไสยญาตินะครับที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารหลวงแห่งนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศภายในวิหารหลวงนะครับ นี่นะครับวิหารก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับแล้วก็ประตูทางเข้าจะอยู่บริเวณด้านนู้นนะครับเพื่อนๆนะครับที่ ทำบุญนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ แล้วก็กราบไหว้พระพุทธรูปนะครับจำลองบริเวณด้านนอกนะครับ เพื่อนๆก็นำแผ่นทองคำเปลวนะครับ เข้ามาปิดพระพุทธไสยาสน์นะครับ องค์นี้บริเวณด้านในได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆเดินชมด้านในพระวิหารหลวงแห่งนี้นะครับ ว่า มีความกว้างขวางนะครับ และก็มีความสวยงามอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เกิดในวันอังคารนะครับ ถ้าผ่านไปผ่านมานะครับ ทางจังหวัดอ่างทองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถปักหมุด จี พี เอส มาได้เลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นพระปางไสยญาตินะครับ เป็นพระประจำวันเกิดนะครับ ของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ นี่นะครับด้าน ในนะครับของพระวิหารนะครับ ที่นี่ก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะครับเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะครับ ประดิษฐานด้านในนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเดินตรงเข้าไปบริเวณด้านหลังขององค์พระพุทธไสยาสน์นะครับ นี่ครับก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหลังนะครับ ขององค์พระพุทธไสยาสน์นะครับ ของวัดป่าโมกวรวิหารนะครับ นี่นะครับก็เป็นพระวิหารที่ค่อนข้างกว้างนะครับ และก็ใหญ่โตนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมจุดอื่นนะครับ ของวัดป่าโมกวรวิหารนะครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ พาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปกราบพระพุทธไสยาสน์นะครับ หรือว่าหลวงพ่อโตนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารนะครับ นี่นะครับ เราก็ออกมาบริเวณด้านนอกนะครับ วัดป่าโมกวรวิหารนะครับ ก็ยังมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ ถือว่าเป็นของเก่าและของโบราณนะครับ ก็คือพระอุโบสถนะครับ พระอุโบสถเก่าหลังนี้นะครับ ก็เป็นพระอุโบสถนะครับ ที่ทางวัดป่าโมกนะครับ ยังใช้งานในการบวชพระภิกษุสงฆ์อยู่นะครับ ก็เป็นพระอุโบสถเดียวของวัดป่าโมกนะครับ นี่นะครับ ก็ เป็นลักษณะพระอุโบสถโบราณนะครับ ศิลปะยุคสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในของพระอุโบสถวัดป่าโมกวรวิหารครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็อยู่บริเวณด้านนอกนะครับของพระอุโบสถวัดป่าโมกวรวิหารนะครับ พระอุโบสถที่นี่นะครับก็จะมีศิลปะการก่อสร้างนะครับ ในยุคสมัยอยุธยานะครับ นี่นะครับก็จะมีเป็นใบเสมาคู่นะครับ นี่นะครับเป็นใบเสมาหินทรายนะครับ สมัยอยุธยาเนี่ยนะครับนี่นะครับช่างประปาก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับ ใบเสมาคู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับด้านหน้านะครับของพระอุโบสถวัดป่าโมกนะครับ อันนี้ก็จะมีแผ่นเป็นศิลาจารึกนะครับบ่งบอกนะครับว่า มีการบูรณะนะครับ พระอุโบสถหลังนี้เมื่อไรนะครับ นี่นะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้านะครับ หลังคานะครับ ก็จะมีการเขียนสีและลวดลายนะครับ ไว้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆเข้าไปกราบไหว้นะครับ พระประธานที่อยู่ภายในพระอุโบสถของวัดป่าโมกนะครับ แล้วก็จะไปชมความงดงามของพระประธานด้านในด้วยครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็เข้ามาภายในพระอุโบสถนะครับของวัดป่าโมกวรวิหารนะครับก็เป็นภาพบรรยากาศภายในพระอุโบสถเก่านะครับของวัดป่าโมกวรวิหารนะครับ พระอุโบสถแห่งนี้นะครับยังใช้ในการประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาอยู่นะครับ ซึ่งเป็นพระอุโบสถหลวงนะครับ นี่นะครับเมื่อเราเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะพบกับพระพุทธรูปนะครับ เป็นพระประธานสีทองเลยนะครับ ประดิษฐานอยู่ด้านในนะครับ มีองค์ใหญ่แล้วก็องค์เล็กๆนะครับ เรียงรายอยู่บริเวณแท่นด้านบนด้านหน้านี้นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่มีความงดงามนะครับ แล้วก็เป็นสีทองเหลืองอร่ามทั้งองค์เลยนะครับ นี่นะครับ ด้านในนะครับ ก็จะเป็นผนังนะครับ สีขาวนะครับ ก็ไม่มีลวดลายเขียนสีต่างๆนะครับ แต่ว่าบริเวณหน้าต่างนะครับ ก็ จะมีการลงรักปิดทองนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านบนนะครับ ก็จะเป็นทาสีแดงนะครับ แล้วก็มีการเขียนลวดลายนะครับ รวมถึงมีดาวประดับอยู่ด้านบนนะครับ นี่นะครับก็เป็นพระอุโบสถนะครับ ในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ แต่ก็มีการบูรณะ มาหลายครั้งแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพบรรยากาศภายในนะครับ ของพระอุโบสถวัดป่าโมกวรวิหารนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆออกมาท่องเที่ยวและกราบไหว้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในวัดป่าโมกวรวิหารนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับ แล้วก็จุดต่างๆนะครับ ที่เพื่อนๆนะครับ ถ้าผ่านมาทางจังหวัดอ่างทองนะครับ เพื่อนๆสามารถกด จี พี เอส นำทางมาได้เลยนะครับ เพื่อนก็ท่องเที่ยวตามที่ช่างประปาฉบับบ้านๆรีวิวได้เลยนะครับ นี่นะครับสำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ต้องลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ ไว้ในครั้งหน้าช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปด้วยภาพบรรยากาศนะครับ วิหารหลวงนะครับ ที่ประดิษฐานพระพุทธไสยญาตินะครับ หรือว่าหลวงพ่อโตนะครับ ที่มีความใหญ่โตและงดงามมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ